ครับในตระกูลของ Celeron เอ็น สองแปดสี่ศูนย์ นะครับที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือ มินิคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้เป็นมินิคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ใช่ industrial นะครับอยู่ในขั้นในเกรดของมินิคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะขนาดเท่าฝ่ามือสำหรับกิจกรรมงานที่เหมาะในการนำไปประยุกต์ใช้นะฮะก็จะเป็น งานที่ใช้การประมวลผลที่ไม่หนักมาก เนื่องจากว่า ซี พี ยู ตระกูล เอ็น สองแปดสี่ศูนย์ เป็น ซี พี ยู ของแล็ปท็อปนะฮะคอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กสามารถใช้งานที่เป็น Office Like Application หมายความว่า ใช้ Word Excel PowerPoint Google Chrome แล้วก็รัน การ process แบบธรรมดาทั่วไปนะครับ โดยตัว ซี พี ยู ของเขาเอง speed อยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ อยู่ที่ สอง core สอง thread เพราะฉะนั้นในการประมวลผลก็จะเป็นงานที่เบาๆ soft ๆ แล้วก็โดย ซี พี ยู เป็น ซี พี ยู ประหยัดพลังงานใช้พลังงานแค่ เจ็ด วัตต์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานและความร้อนที่เกิดจากตัวเครื่องในการประมวลผลก็จะน้อยกว่า ซึ่งเหมาะสำหรับงานที่ไม่ต้องการการประมวลผลอย่างหนัก แต่ว่าต้องการความเสถียรในการทำงาน ตัวนี้พัฒนาแล้วก็เป็นตัวใหม่ที่มาจาก เจ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ในตระกูลของ เจ หนึ่งพันเก้าร้อย สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ สี่ core สี่ thread นะครับ ก็จะเป็นพี่ใหญ่ที่ตัว body เดียวกันเนี่ย install ลงไปนะฮะ ก็จะมี ซี พี ยู ตระกูล เจ หนึ่งพันเก้าร้อย เช่นกันในใน body แบบนี้นะฮะ แต่ว่าในส่วนเนี้ยที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็คือจะเป็นตัว เอ็น สองแปดสี่ศูนย์ นะฮะ เอ็น สองแปดสี่ศูนย์ ก็ สอง core สอง thread นะครับ เจ็ด วัตต์นะฮะ แล้วก็ install ในส่วนของ storage ได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม สี่ กิก นะครับ ก็ใส่ตัว Windows สิบ Pro นะฮะ โอ อี เอ็ม เข้ามานะครับ ในส่วนของพอร์ตก็เป็น standard โดยทั่วไปนะครับ ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ นะฮะ สามารถ display ได้พร้อมๆกันเป็น Dual Display นะฮะ แล้วก็จะมี LAN Gigabit นะฮะ แล้วก็จะมี ยู เอส บี นะฮะ สองจุดศูนย์ แล้วก็ไฟก็จะเป็นแบบเสียบนะฮะ เสียบเข้าไปมีอะแดปเตอร์นะครับ การกินไฟแค่ เจ็ด วัตต์ก็ประหยัดมากนะฮะ ด้านหน้าเองนะฮะก็จะมีพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี สาม แล้วก็ ยู เอส บี สอง สามารถเสียบหูฟังไมโครโฟนได้ตามปกติเลยนะฮะ น้ำหนักเบารุ่นนี้ก็รับประกัน หนึ่ง ปีนะฮะ ก็ค่อนข้างใช้ดีนะฮะนำไปใช้ในกิจกรรมอะไรบ้าง จุดลงทะเบียนนะฮะ ห้องเรียนอัจฉริยะราคาประหยัด งานธุรการงานสืบค้นในห้องสมุดนะฮะ แล้วก็จะมีงาน display ต่างๆ หรือว่าจุดที่ต้องอยู่ในร่ม แล้วก็ประมวลผลเบาๆนะฮะ จุดนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ใช้งานได้นะครับ ด้วยตัวเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นนี้ก็นิยมนำไปใช้แล้วก็มีการจัดจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับ ENT Group เองในรุ่นนี้ก็พร้อมส่งกันค่อนข้างเยอะนะฮะ น่าจะมีอยู่เกือบ ยี่สิบ เครื่องนะฮะ สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมของลูกค้าได้ ลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้ไม่ต้องรอสินค้าเลย สามารถที่จะ Confirm ออเดอร์กับทีมแอดมินขายของเรานะฮะสามารถติดต่อได้ทางช่องทาง ไลน์ Official นะฮะ ไลน์ at ENT Group นะฮะแล้วก็สามารถขอใบเสนอราคาแล้วก็กำหนดสเปคได้ในส่วนของ แรมแล้วก็ Storage ปรับแต่งได้นะฮะถ้าเกิดว่า Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกไม่เพียงพอเราสามารถปรับแต่งได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยเป็นลักษณะของคอม commercial นะครับยังไม่เป็น Industrial Computer นะฮะเป็นมินิคอมพิวเตอร์นะฮะเพื่อความเข้าใจตรงกันระหว่าง ENT Group แล้วก็กลุ่มลูกค้าของเรานะฮะหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนเช่นเคยนะฮะสวัสดีครับ